จากกรณีที่คุณสนธิลิ้มทองกุลนะคะ อดีตแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของบุคคลในคณะรัฐมนตรี ซึ่งมีการพาดพิงถึงคุณอนุทิน ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ซึ่งมีการกล่าวว่าตั้งแต่คุณอนุทินได้เข้ามารับตำแหน่ง ก็ไม่เคยทำ พูด หรือรับผิดชอบ ในกรณีกลุ่มชาวต่างชาติที่ลุกล้ำพื้นที่แม่สอดจังหวัดตราด ทำได้เพียงอย่างเดียวคือการโก้งโค้งหัวจรดพื้น ยกมือไหว้นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีเพียงเท่านั้น คุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงกรณีดังกล่าว
มันก็ต้องดูว่าเราเรายังไง สมัยผมเป็นนักธุรกิจ ผมก็ทำงานกิจการผมมันก็เจริญรุ่งเรืองมาโดยลำดับ สมัยมาเป็นนักการเมืองพรรคมันก็จากเล็ก ๆ ก็เติบโตขึ้นมา จนตอนนี้จะเปลี่ยนผ่านไปอีกรุ่นหนึ่งแล้วพรรคมันก็มีความมั่นคง ใช่ไหมผู้สื่อข่าวนั่งสัมภาษณ์ผมอยู่ทุกวันนี้ก็แสดงว่าผมก็ พรรคผมก็ต้องมี มีเรื่องที่น่าสนใจเป็นที่น่าสนใจของผู้สื่อข่าวต่างๆทุกอย่างมันก็เป็น เป็นเรื่องที่เป็นผลงานเป็นสิ่งที่ทำแล้วประสบความสำเร็จมาโดยตลอด แต่คนคนที่ไม่ ไม่ปรารถนาดีหรือว่าไม่ชอบเขาก็มีสิทธิ์ที่จะจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรของเขาว่าไป กิจการอะไรที่ผมทำมันก็เจริญรุ่งเรืองมาโดยตลอด ถ้าเทียบกับ คนที่วิพากษ์วิจารณ์ผมกิจการเขาเป็นยังไงบ้างก็ลองไปดูสิ
ท่านไม่ได้สนใจเลยใช่ไหมครับพาดพิงแรงขนาดนี้
ใช่ไหมผม โอ้โห
ไม่มองเลย
มัน เราทำอะไรเรารู้ตัวเองนี่ ใช่ไหมถ้าถ้าเราถ้าเราไม่ได้ทำอย่างที่เขาว่า มันก็ไม่ต้องไป อาจจะมีหงุดหงิดบ้างแต่ว่าก็ต้องต้องตัดออกไปทำอะไรไม่ได้ให้ทำของแค่นี้ให้ไปฟ้องหรือไม่ไม่เอาหรอก เสียค่าทนาย